สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับ johan cruyff ตัวเก่าตัวดึกดำบรรพ์ตัวฟอสซิลนะ ปีลึกนะปีนี้ ตอนนี้เขาไปร้อยเก้าแล้วนะ ผมเล่น johan cruyff ร้อยอะไรวะเนี่ย การ์ดอะไรไม่รู้นะ johan cruyff เก้า เก้าเก้านะ โอ้โห เขาไปร้อยเก้ากันแล้วอะอันเนี้ยแต่ตัวท็อปของครับเป็นร้อยเจ็ดอยู่นะ อ่าแต่โอ้โห เฮียฝีเท้าต่างกันเยอะอยู่นะเนี่ย แต่น่าจะไหวอยู่นะ ตัวดึกดำบรรพ์ ตัวฟอสซิลนะไป เล่น rank กันเลย ช่วงนี้เห็น rank เขาบอกว่าเจอบอทนะ มัน re-rank มาใหม่ ปรับใหม่อยู่ ผมก็ขึ้นมาโปรหนึ่งอะนะ ก่อนจะขึ้นมาโปรหนึ่งก็น่าเจอบอทอะเดี๋ยวเราไป ไปดู ไปดูกันเลยแล้วกันว่าผมขึ้นมาได้ไงอะครับ โอเคครับผมไปปั่นแรงมาแล้วนะ อยู่โปรหนึ่งนะ แล้วใครบอกเจอบอทเจออะไรอย่างงี้ก็ ก็เจอแหละ แต่แม่งก็เจอคนเหมือนกันนะแม่งก็โหดเหมือนกันนะ แต่นี้ผมจะลอง ลองสองตานะ ตาแรกเนี่ยจะเอายืนขวาก่อน แล้วตาสองอ่ะผมจะไปยืนซ้าย ไม่รู้ว่า เอ ไอ มันจะ ยืนทางไหนต่ำหรือผมก็ไม่รู้นะ แต่ลองดูแล้วกัน โอ้โห เจอ เจอตึงเลยป่ะเนี่ย เนี่ยครับยอนครับ ยืนคู่กับเดลเปียโรครับ เพิ่งถอยมา สดๆร้อนๆจากตลาดเดลเปียโร เขาบอกว่ามานะแผนนี้ ไม่รู้จริงเปล่า แล้วมาที่ ใครเนี่ย เฟอร์เดฮอลู เบเคนบาวเออร์หรือเปล่า มิโตมะติดซาร่าแล้วไหลมาที่ครับ ได้สวนแล้วครับ ไม่ยังไม่ได้นะครับ มาตัวดี ซาร่า เดลเปียโร ซาร่าโชว์ก่อนเลยครับ ซาร่าครับ โอ้โห ครับไปไหนครับน่ะ โอ้โห โชว์ก่อนเพื่อนแล้วครับ มารีวิวใครครับเนี่ย เตเวสยังไงเตเวสมาตุดี้ ครับ ครับเนี่ยพิ้วอยู่นะร่างเนี้ย มันก็ยังพิ้วอยู่นะถือว่าใช้ได้นะพิ้วความพิ้วอะไรเงี้ย แต่เรื่องสับไปกับบอลอะไรเงี้ย นี่ครับเก่งไหมครับ ไม่ใช่ครับ โอ้โหแม่งโชว์กันหมดเลย ไปกับบอลดีนะครับ แล้วก็ สับ ไม่พุ่งนะหรือว่า เป็นที่ตัวหรือเป็นที่ค่าพลังหรือเป็นที่แพทอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้า ได้ได้ได้ลองตัวเก่งๆแล้วผมจะ จะจะได้พูดได้แต่อันนี้ ผมกำลังกลับมาเล่นไงแล้วยกไหมครับจังหวะนี้ไงครับโชว์หน่อยครับ เอาดีๆมารีวิววะเนี่ย ครับเดลเปียโล ครับ แล้วไหลมาที่ซาร่าอีกแล้ว คอต้าซาร่า แล้วปั้นครับสุดๆแล้วปั้นสุดๆแล้ว เป็นที่ตัวหรือเป็นที่เป็นที่คนเล่น เป็นที่คนเล่นแหละนี่ครับดูครับตัวเขา ดูครับ ดูเลยครับพีเอสโปรร้อยสิบผิวๆเร็วๆจังหวะนี้จบคมๆ ทาเลบาตามไม่ทันเลยครับ แล้วก็ตามมา สองหนึ่ง แล้วครับ ซิโอ โอวันครับ เนี่ยถือว่า อนาล็อกอะไรก็โอเคนะ มาตูดี้ มาคิซิโอ เดวิโลแล้วหมดครึ่งแรกไปก่อนครับเนี่ยยืนฝั่งขวา ถือว่ายังไม่ได้โชว์ของโชว์อะไรนะ มาที่ครึ่งหลังครับครับสั่งเพื่อนสั่งวิ่งไปแล้วแล้วจะลักไก่ครับมากันแค่นี้ครับมาแค่นี้เลย เต็มหลอดแม่งมาอยู่แค่เนี้ย ไปกันต่อครับดูเกมซาลิบา ไมซิโอ มาตุยดี้ ซาร่าวอลเกอร์ แล้วไหลมาครับ มาตุยดี้เห็นเพื่อนวิ่งแล้วเดียวใส่ตามน้ำนู่นเลยครับ นู่นเลยครับไปไหนไม่รู้ครับ ไปไหนวะน่ะ นะซาลิบาตัดได้ครับเดมิโลครับครับสับสับแล้วนี่ครับเนี่ยจังหวะสับเนี่ยครับ ก็ตามนั้นนะราคาตามราคาตามฟอสซิลดึกดำบรรพ์มันเก่าแล้วตัวมัน แต่เล่นได้ไม่เล่นได้นะ เนี่ย สับไปอยู่นะ แล้วตักเนี่ยครับดูแบบ อันนี้คือ ไม่ได้เป็นที่ตัวนะเป็นที่คน โอ้โห ต่อมาตรงนี้เจ้าครับครับครับแล้วครับ ได้จุดโทษ โอ้ แล้วมันเปลี่ยนออกทำไมวะ จะมารีวิวครับ มันเปลี่ยนออกไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมสองเลยแล้วกันครับ เกมนี้แม่งเอาออกไปแล้ว ไปกันเลยครับเกมสอง โอเคครับผมมากันต่อที่แมตช์สองนะครับ ตอนนี้ผมเอาไปยืนฝั่งขวาแล้วนะ เดี๋ยวจะ ดูนะว่ามันแบบมันจะลงต่ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าจะรอรับบอลอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้ต้องโชว์แล้วนะ ตาเมื่อกี้แม่งไม่โชว์เลยให้คนอื่นโชว์หมดเลย แต่ตานี้ครับบอกครับจะเกิดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ครับยืนซ้ายนะ โอ้โห เจอตึงเลยปะเนี่ย โอเคครับ มาเริ่มเกมมาเดลเปโลครับ มาคิซิโอ มาที่ครับอีกทีหนึ่ง ค่อยๆไปครับ ทีมเรา ทีมเรา ยุคยุคเก่านะ ยุคดึกดำบรรพ์นะ ตั้งใจเย็นๆ เดลเปโลสับไปแล้วครับ แล้วใส่ด้วยซ้ายลูกนี้ก็ติดเซฟ เด เค อาร์ ครับ โอ้โห เซฟอีกแล้วครับ หลวงเด แม่ เนี่ยยืนซ้ายนะ คุณเด มาเทล อุส อาโอไวลานะครับ เกียวเคอเรส ชวายชไนเออร์ นี่ ภาษาอังกฤษ แล้ว แล้วซอนหมุนมาลูกนี้ เลนเชง แล้วใส่ขวา power shot อย่างนี้ยากครับ มาม่าเหนียวครับ แล้วสวนทางครับครับ มาที่เคาน์ต้าแล้วครับ แปะมาที่เดลเปียโลแล้ว open up fake shot หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วปั่นขวา ติดเซฟหลวงเดย์อีกแล้ว ยิงไม่ดีหรืออะไรวะเนี่ย เดอาปีไหนมาซื้อมาใช้บ้างดิ แล้วโมงนี่โอ้โหก็เบาไปนะครับ ขว้างมาที่คุณเดย์แล้วโดนเบียดเห็นไหมมาตัวนี้มันเล่นดีนะ ตัวนี้ผมเดี๋ยวผมรีวิวนะ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลย เปิดได้ด้วยเพิ่งเปิดได้ เป็นกิจใหม่นะ โอ้โหแล้วเขาวางลูกนี้มาก็ติด เออเข้ามือครับ มามาไม่มีอะไรครับ ลุยคอต้า โยนคลัฟ เอาจริงๆนะผม คอต้าเนี่ยมันตัวตัวกิจใหม่มากนะ ตัวไม่รู้ว่าใหม่หรือเปล่านะ แต่ โอ วี อาร์ มันเยอะ แต่มันแบบไม่พิวนะ ไม่พิวเท่าครับนะ ถึงอัพเลี้ยงมาคอต้าก็ไม่พิวเท่าครับนะ แบบ อนาล็อกไปซ้ายขวาดึงกลับอะไรเงี้ย ก็ถือว่ายังไม่พิวเท่าโยนครับนะ เออ ให้ดูครับดิ เนี่ย นี่ ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคเลยนะสำหรับตัวเก่า ราคาถูกเลยเก้าสิบ เก้าสิบล้าน ดูดิ เป็นผิวนั่นน่ะ เนี่ยครับเลนเชงมาเดียวใส่ขวาก็ติดอีกครับ โอ้โห เซฟไปไหนครับเนี่ย ไม่เหนียวเลยไม่ได้อาบน้ำ หม่งก็ลูกนี้ก็ไม่ไหวเลยครับ ลูกหม่งอะ เกมนี้ลูกหม่ง ลูกหม่งบั๊กหรือเปล่า ไม่รู้ช่วงนี้ โอ้ หมดครึ่งแรกครับ ยังไม่โชว์เลยนะ จวนครับ ไปกันต่อครึ่งหลังครับผม เกี่ยวกับเลสต้องโชว์นะครึ่งหลังเนี่ย คุณเด้ คุณเด้ไปนู่นเลยครับ สุดเส้นเลยหรือเปล่า โอ้โห ไม่ไหวครับ ออกไปก่อน ลุยคอต้า แล้วไหลมาที่โยนครับ เดเบียโล เดเบียโล คืนมาที่โยนครับครับ โอ้โห แล้ว ไปริมเส้นนู่นเลยครับครับ แล้วคล้องมาก่อนจังหวะหนึ่ง แล้วหลอกหัวทิ่มแล้วคุณเด้ แล้วตูลามโดนแค่อาณาหลอกหายเลยครับ ลูกนี้ โอ้โห อยากโชว์ก็ไม่บอก นี่ โซโล่เดี่ยวเลย หรือว่าต้องจับไปยืนปีกวะ เอามาที่ซอน สปายสไนเปอร์ครับ ซอน โดนมาทุดี้แล้ว เล่นดีนะ เดี๋ยวต้องรีวิวแล้ว ตัวนี้ จัดประเด็ด และเลนเชงมาครับ ตรงนี้ไม่ไหวครับ ตูรามเนี่ย ความแข็งแกร่งไม่ค่อยมีครับ ถ้าเป็นครับ ตัวล่าสุดเท่าไหร่นะ ร้อยเจ็ด น่าจะ น่าจะไปนู่นแล้วนะเมื่อกี้ ซอน ไอซอนเนี่ย ซาร่า เดี๋ยว ครับ โอ้โห แล้วหายเลยครับ สับหายเลยลูกนี้ แล้วหลอก โอ้โห หายคุณเด้หลอกหลงเลยครับ โอ้หลงไปนู่นเลย ไปไหนไม่รู้เลย ดูอีกทีครับ โอ้โห นิ่มๆเลยครับอย่างนี้ หนึ่งหนึ่งก็ไม่เหลือแล้วครับ เรียบร้อยอ่ะ สามศูนย์พูนสวัสดิ์ครับ แหมโชว์มาโชว์ตอนแมตช์นี้นี่เองครับ มาตัวดี เดี๋ยว เดี๋ยวสั่งเพื่อนวิ่งจากแฮตทริกนะครับ จวนครับ แล้วยังไงกับตูรามหรือเปล่า ไหวไหมไหว เรียบไม่ไหวครับ หมดแรงอะ ต้องหาสำรองมา มา มาใส่ทีมนะ หมดแรงข้าวต้มละ หลอดหมดละ มันดูดิมันถึกมากเลย มันแข็งมากเลย ไอคิวคาเลสเนี่ย ครับยังไงครับจะแฮตทริกหรือเปล่าครับเกมนี้ เดี๋ยวยกมาแล้วจะให้แฮตทริกอย่างเดียวเลยครับ อือหือ ไม่ทันนะ เกมนี้กดไปสองเม็ดนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเลยแล้วกันนะผม ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ johan cruyff ตัวนี้ครับ ยังไหวหรือเปล่าตัวฟอสซิลตัวดึกดำบรรพ์ราคาย่อมเยาครับ เก้าสิบ ล้าน ก็มือใหม่ลองได้ครับ มีเล่นได้หลายตำแหน่งครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ